พามาดูสภาพคันนี้ครับ เพิ่งยกมาวันนี้นะ คันนี้ก็คือ เป็นรถบริษัทนะครับแต่ว่า มีคนเขาไปซื้อซากมานะครับเขาไปซื้อมาแล้วก็เอามาให้ทำนะครับเขาซื้อมาในราคาแค่ 60,000 บาทนะครับคันนี้ ซื้อมา 60,000 บาทนะครับมาดูสภาพกันว่า จะให้เอาคืนแบบไหนโอ้โหพี่น้อง ดูสภาพนะครับคัสซีก็หักนะครับ ถามว่าทำคืนได้ไหมคืนได้นะครับทำคืนได้ นะครับ แต่ว่า เจ้าของรถตั้งงบอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับตั้งงบไปที่ 100,000 บาท 100,000 บาทน่าจะเสร็จเพลาก็หายครับโดนถอดเอาเพลาไปด้วยเพลา กลางหายนะครับ คันนี้ก็ เหลือแค่ประตูฝั่งคนขับบานเดียว นะครับที่ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ ดูสภาพภายในดิ ดูไม่จืดเลยครับ เขามองว่าคุ้มนะครับในราคา 60,000 บาทที่เขาซื้อมา เขาก็เลยซื้อเอานะครับเขาก็ซื้อมาเพื่อที่จะมา เก็บงานใหม่ซ่อมใหม่นะครับ ทำขึ้นมานะครับ ถ้าทำเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่นะ นี่ครับสภาพนี้เลย นะ ถามว่าทำคืนมาได้ไหมคืนมาได้ครับคืนมาได้ปกติเลยแหละนะครับ มันก็ เปอร์เซ็นต์ที่หายไปก็จะเป็นสภาพเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านการใช้มานะครับ เกิดอุบัติเหตุมานิด หน่อยๆอะไรประมาณนี้นะนิดๆหน่อยๆนะ ถามว่า มีคนซื้อไปใช้ไหมก็มีนะครับมีนะครับเขาก็ซื้อไปใช้ ในส่วนของ เข้าสวนรถพวกทำสวนทำอะไรนะครับเขาก็เอาไปเพราะว่าอย่าลืมนะครับรถสภาพนี้เขาเปลี่ยนใหม่นั่นก็คือ ยกหัวเก๋งนะครับยกหัวเก๋งเปลี่ยน แล้วก็ กระบะหลังเปลี่ยนนะครับยกลูก นะครับหัวกับกระบะนี่คือยกลูกก็เท่ากับ เอาง่ายๆว่าเท่ากับได้ของสมบูรณ์แบบมา ทั้งชุดละ2อย่างนะครับแล้วก็ชุดคอนโซลหน้านะครับก็ต้อง ได้อะไรใหม่หมดเลยนะครับผม นี่ฮะฝาหน้าอะไรมาใหม่หมดเลยนะครับ ไฟหน้าก็ใหม่หมดแหละ สิ่งที่ คนที่เขาซื้อมาซ่อมเนี่ยที่เขาตัดสินใจซื้อมาก็มี2อย่าง นะครับนี่ก็คือเอาเครื่องดี นะครับเครื่องยนต์ใช้ได้ คัสซี นะครับ โอเค นะครับเขาก็เอาแล้วนี่ ดูดิ อินเตอร์ยังอยู่เลย นี่อินเตอร์ไม่เสียหายนะครับไม่เกิดความเสียหายหม้อน้ำไม่ได้เสียหายเลย เครื่องยนต์ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเลย นะครับคันนี้ดูดิอุ้มลมก็ยังอยู่ดีเลย สิ่งที่ หนักก็คือเป็นคัสซีนะครับกับหัวเก๋งนี่แหละนะครับส่วนตู้กระบะ ที่เป็นตู้ทึบก็ขาดออกไปเลย นะครับและอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ผมจะบอกสำหรับรถคันนี้ก็คือ รถคันนี้ก็ออกคลิปนะครับ อยู่ในคลิป วิดีโอนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโอ คลิปหนึ่งนะครับ ที่ หลบมอไซค์แล้วพลิกคว่ำนี่ก็คือคันนี้เลย นะครับนี่แหละ แล้วตู้ก็ขาดออกไปเลย นะพี่น้องนะ ก็คือคันนี้ โอ้ประตูใช้ได้ใช้ได้นะครับประตูใช้ได้ นี่ครับนี่ ตู้ก็โอเคนะครับ เดือนมงเดือนไม้ก็โอเคไม่ได้เสียหายนะ ก็ดูส่วนที่ใช้ได้ <laughs> นะ ภาพนี้ 60,000 บาทนะครับที่เขาซื้อมาถามว่าหลายคนก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่ซื้อรถที่ ซื้อมาแล้วขับได้ไปเลยราคา 60,000 สำหรับคนที่ชอบ หากำไรเขาก็จะเอาประมาณนี้แล้วก็เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถที่ปีมันใหม่นะเขาก็จะซื้อเอา รถพวกนี้แหละนะครับมาซ่อมขาย นะครับคัสซีก็หักตรง นี้นะครับนี่คัสซีหักตรงนี้เวลา เอาคัสซีขึ้นเอ้านั่นไงเพลากลางยังอยู่นี่เพลากลางอยู่ เวลาเอาคัสซีขึ้นเขาก็จะยิงครับจับ เข้าที่แท่นตัวนู้นนะครับเข้าที่แท่นตัวนู้น แล้วก็ล็อกโซ่นะครับล็อกโซ่เสร็จปุ๊บก็ ยิงแม่แรงครับยิงแม่แรงเลยกดแม่แรงปึ๊บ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 ขึ้นมันก็จะดีดขึ้น เราก็จะจับองศานะครับจะระดับ ระหว่าง ตัวหน้ากับตัวหลังยิงเลเซอร์ มีตัวจับนะครับมีตัวจับ วัดองศาใส่กัน นะครับถามว่ารถอาจจะกลับมาไม่ 100% นะครับ อันนี้เราก็ยอมรับนะครับว่าการทำรถนะครับไม่ว่าจะเป็น รถอะไรก็ตามนะครับที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นอุบัติเหตุหนักประเภทนี้ น้อยมากครับที่จะกลับมาได้ 100% นะครับ มีคันเดียวที่กลับมา 100% เลยนั่นก็คือคันนี้ นี่อันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยครับก็คือคัน Isuzu d-max All New สีส้มคันนี้นะครับที่กลับมา 100% เพราะว่ารถชนมาไม่หนัก ชนแค่เข้าข้างหน้านะครับแต่เจ้าของเขาต้องการที่จะ อยากได้รุ่นใหม่เขาก็เลยยอมขายคันนี้แล้วก็ไปซื้อเอารุ่นใหม่เลย นะครับ ก็เลยคนที่ได้คันนี้ไปก็ค่อนข้างที่จะโชคดี สำหรับการซื้อรถซ่อมนะครับ นะอันนี้เราก็พูดกันแบบตรงๆนะครับไม่มีปกปิดไม่มีปิดบังนะครับพี่น้องนี่ฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับ ช่างก็จะ เข้าไปรับค่าแรงกันวันนี้ก็กดกิ่งเรียกแล้ว งิ่งงองงิ่งงอง มาแล้วไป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  รับทรัพย์ <laughs> ทำไมพี่ปวดขา เกาขึ้นนะ โอ้โหส่วนนี้ก็ เป็นเจ้า รีโวของผมครับ คันนี้ก็มาจากรถซ่อมเหมือนกันนะ คันนี้ก็มาจากรถชนแต่ของผมชนหน้าฝั่งด้านขวานะครับก็คือ เข้าไม่เยอะครับผมเข้าฝั่งนี้นะครับเข้าฝั่งนี้ ของผมก็เปลี่ยนซุ้มล้อ นะครับเปลี่ยนซุ้มล้อแล้วก็ ไฟหน้านะครับเปลี่ยนบังโคลนซ้ายขวาแค่นั้นเองไอ้บังโคลนซุ้มล้อเนี่ย ซ้ายขวาฝากระโปรงหน้าของผมเปลี่ยนแค่นั้นครับ มีกระจกบานหน้าที่เปลี่ยนเพราะว่ากระจกบานหน้าโดนกระแทกเปลี่ยนนะครับเอาง่ายๆว่าชุดข้างหน้านี่ผมเปลี่ยน ใหม่หมดเลยคันนี้ พวกนั้นก็ ของเดิมใหม่ปกตินะครับ คันนี้ตอนได้มาที่เขาชนมาก็ เขาเพิ่งวิ่งได้แค่ ประมาณ 18,000 โลหรือเท่าไหร่นี่แหละครับเขาเพิ่งวิ่งนะครับเพิ่งวิ่งได้ 18,000 โล นะครับรถเพิ่งวิ่งได้ปีเดียวเอาง่ายๆรถใช้ปีเดียวนะครับ ไม่ถึงปีด้วยนะเพราะว่าตอนที่ได้รถคันนี้มาเป็นช่วงเดือน มิถุนายนนะครับ แต่รถคันนี้อายุขวบรถเขา มันต้อง เมษาปีหน้ามันถึงจะเป็น เดี๋ยวนะผมนึกก่อนอันนี้ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับ คันนี้ตอนผมได้มาตอนได้ซากมาทีแรก ที่ว่า เขาคืนทุนประกันมาที่แรกอะ รถเพิ่งได้11 เดือน เพิ่งได้11 เดือนนะครับเพิ่งได้11เพราะว่าผมเอามาแล้วผมไปต่อภาษี นะครับเขาแจ้งมาว่ารถเพิ่งภาษีเพิ่งขาด ไม่ใช่ภาษีประกันขาดนะครับประกันขาดประกันเพิ่งขาดเขาบอกประกันเพิ่งขาดแต่ว่าภาษีเหลืออยู่อีก3 เดือนเขาบอกอย่างนี้นะครับ เขาบอกอย่างนี้ นี่คันนี้ได้มานะครับ พูดผิดพูดถูกอะไรยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะแต่ตอนที่ผมได้มารถคันนี้มันเพิ่งได้11 เดือน 11 เดือนนะครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อรถใหม่ครับก็ใช้คันนี้เอาคันนี้มา แล้วก็ไปลองเปรียบเทียบจัดไฟแนนซ์ดูคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 500,000 กว่านะครับได้ 570,000 นะครับคันนี้ ก็เหมือนกับเราได้รถใหม่นะ ก็เนี่ยครับภายในก็ ประมาณนี้เลยตอนที่ผมได้มาภายในก็ขอโทษทีนะพี่น้องก็ค่อนข้างที่จะรกหน่อย นะครับประตูก็นิ่มดึบเลยเห็นไหม ถามว่าหลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยรถช่าง มันก็ดูดีไปหมดแหละอะไรก็ดูดีมันไม่ใช่นะครับ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับคอนโซลก็ประมาณนี้นะครับ ตอนที่ชนมาไม่ได้แรงมากแอร์แบ็กก็แตกนะครับถามว่าแอร์แบ็กแตกไหมแตกนะครับแตกลูกนี้แตกลูกนู้นก็เปลี่ยนชุดแผงคอนโซลหน้าแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเยอะ นะครับถ้าการซื้อรถการใช้รถนะครับถ้าเรารับได้ นะครับเรารับได้เราไม่ได้ไปซีเรียสเรื่อง ต้องว่าชนอะไรเงี้ย ยังไงเราก็คุ้มกว่าการที่เราจะไปซื้อรถใหม่แล้วผ่อน อย่าลืมว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ มันสุดติ่งนะครับมันไม่ไหวนะ ก็เลยต้อง ใช้รถเงี้ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ยครับ รถรีโวพวกเนี้ยเนี่ยสีขาวเนี่ยใช่พวกนี้คือเป็นรถประมูลที่เขาจะส่งออกต่างประเทศหมดเลยนะเขาก็ไปประมูลรถสภาพที่แบบ เฉียวชนมานะครับสภาพที่ว่าไม่เต็มร้อยเขาก็เอามาเก็บงานแล้วเขาก็ส่งพวกนี้ส่งตะวันออกกลางหมดเลยเห็นไหมนู่นครับแล้วคิดว่าอย่างพวกเอาพวงเอาผาดอย่าคิดว่า ร้อยทั้งร้อยในเมืองไทยเราเนี่ยเป็นมือสองเยอะกว่ามือหนึ่งนะครับพวกเอาผาดอย่าลืมนะพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาพูดเอามาอธิบายให้ฟังกันนะครับสำหรับคนที่จะเลือก ใช้รถ ในช่วงที่ยุคที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีนะครับอย่างทุกวันนี้นะครับ ก็ พิจารณาดีๆอย่างคันนี้ก็ราคาสภาพนางฟ้าแต่ราคาติดดินครับราคาอยู่ที่ 300,000 กว่าๆเองแต่ไม่รู้ 300,000 เท่าไหร่นะไม่รู้ว่า 300,000 ปลาย 300,000 กลาง 300,000 ต้นผมก็ไม่รู้แต่ว่าเจ้าของเขาจะ ไม่ได้ข้าม4เขาบอกแล้วว่าไม่น่าจะข้าม 400,000 นะครับรถคันนี้เนื่องจากว่าเขาได้มา ในราคาที่ไม่แพงมากเขาไปประมูลมานะครับประมูลมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ดู นะครับผมก็ใส่ชุดภายในให้หมดเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ยังไม่ได้รีวิวให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูเลยหลังจากที่ผม ทำภายในไปนะครับนี่ฮะคันนี้สวยนะครับภายในสวยเลยกิ๊บนะครับภายในใหม่เอี่ยม รถปีใหม่ๆแล้วสภาพสวยๆอย่างเงี้ยแต่ขายในราคาที่ถูกเพราะว่าเป็นรถที่มีตำหนินะครับเขาก็หายากนะครับหายากใครอยากได้ก็ ทักเข้ามาเอานะครับผมโทรเข้ามาได้เบอร์ 0870221079 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ